สวัสดีค่ะ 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 ทางเพจ Facebook ทางช่อง YouTube นะคะทีมงานมหาเฮง คลิปนี้เห็นถามกันเขามาหลายพี่น้องนะคะแตกทั้งบนแตกทั้งล่าง ของไผ่ไหลแอดมินเจี๊ยบ อาจารย์เล็ก คลิปนี้แอดมินเจี๊ยบจะมาตามให้ เอฟ ซี ถามเขามาหลายเอาสำหรับแนวทางต่องวดอาจารย์เล็กเพิ่นให้แล้วบอกแอดมินเจี๊ยบ เพิ่นให้ไปนะ สำหรับงวดที่แล้ว คลิปนี้ถือโอกาสแจ้งข่าวความเด้อพี่น้องเด้อ อ่า งวดที่แล้วนี่อาจารย์เล็กเพิ่นเข้าทั้งหกศูนย์ทั้งเก้าศูนย์ นะ อ่าไปขอต่องวดนี่ไปขอต่องวดก็ได้หกศูนย์ เป็นพุ่มอยู่อยู่หน้า อยู่หน้าสายบุญอยู่หน้า เอฟ ซี นะไปไปขออยู่พุ่มแล้วก็โค้งสุดท้ายอาจารย์เล็กเพิ่นไม่อ่าทำพิธีขอโชคขันน้ำมนต์นะก็มีศูนย์มีหกมีเก้าเมื่อนั้นนะมีศูนย์มีหกมีเก้ามีเจ็ด ตีกันไปกันมากอะมีเก้าศูนย์เจ็ดศูนย์เก้า เจ็ด ศูนย์หกเจ็ด ให้ว่า เข้าทั้งบนทั้งล่างทั้งหกศูนย์ทั้งเก้าศูนย์เด้อพี่น้องเด้อ นะ อาจารย์เล็กนี่แล้วถือว่าเอ้าใส่แอดมินเจี๊ยบอันนี้เป็นโค้งสุดท้ายเพิ่น ในขันน้ำมนต์ ในขันน้ำมนต์นะในขันน้ำมนต์ที่อาจารย์เล็กเพิ่นเฮ็ดออกมาอันนี้แอดมินเจี๊ยบ กันซื้อดอกอันนี้ก็เป็นรถเพิ่นนั่งมาแต่ว่าที่เพิ่นเฮ็ดออกมาเนี่ยที่วงนี่เห็นบ่พี่น้อง อ่าเก้าศูนย์อยู่ในนี้ ในขันน้ำมนต์เพิ่นนั่นแหละนะขันน้ำมนต์เพิ่นใช้เทียนสามเล่ม แต่ว่าต้องมีเหรียญเนาะสำหรับขันน้ำมนต์นี่ต้องมีเหรียญ ผู้ใดที่มี เหรียญ โบราณเก็บไว้ก็ทางเอฟเจี๊ยบเข้ามาได้นะคะเนาะ อยากจะมา ร่วม ขอโชคขอมาน้ำกันกะ โทรหาเอฟเจี๊ยบได้พี่น้องเพราะว่าต้องมีเหรียญอาจารย์เล็กเพิ่นจังจะทำพิธี สวดขันน้ำมนต์ได้เหรียญเหรียญเหรียญหนึ่งนี่ที่ทีมงานหามานี่ก็ปีละครั้ง รอบที่เขาเอียงมาให้เขาที่แรกทำครั้งแรกนี่หนึ่งหกนะหนึ่งหกนี่เป็นเงินห้างพี่น้องแตกไปแล้วนะคะ เงินห้างแค่แตกเทื่อเดียว
หนึ่งหกกับหนึ่งเจ็ด
หนึ่งหกกับหนึ่งเจ็ด ที่เพิ่นเพิ่นกลับมาเนี่ยก็มาแตกหนึ่งหกนี่แหละพี่น้องหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดเป็นเหรียญเงินห้าง
แตกบนล่าง
นะแล้วก็ นี่ครั้งที่สองนี่ที่กลับมาลงช่องเนี่ยก็มาเข้าเก้าศูนย์หกศูนย์นะ เป็นเหรียญเหมือนกันเหรียญสิบบาท เหรียญสิบบาทนะเหรียญสิบบาท กับผู้ใดมีเหรียญอ่า เหรียญเก่าเหรียญโบราณเนี่ยก็ลองโทรหาแอดมินเจี๊ยบเบิ่งเอ๊ะอยากจะขอโชคขอหมานนำกันลองติดต่อเข้ามาพี่น้องนะ เพราะว่าทีมงานกำลังหาเหรียญอยู่สำหรับโค้งสุดท้ายคลิปนี้แอดมินเจี๊ยบก็ จะให้แนวทางของเพิ่นที่เพิ่นฝันต่องวดเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่า อ่าทำพิธีขอนี่ยังบ่ทันได้ทำพิธีขอนะ นะสำหรับต่องวดนี่แจ้ง เอฟ ซี เฮาก่อน อ่า ได้ข่าวว่าเพิ่นจะไป ขอภูมิให้ บอกง่ายๆอ่าเป็นความเชื่อนะคะ จะไปซื้อ จะไปซื้อจักสิซื้ออ่าอยู่จุดใดอยู่ภูมิใด คอยรอติดตามนำกันสำหรับ เอฟ ซี ที่ถามเข้ามาอ้าวสำหรับต่องวดนี่อาจารย์เล็กเพิ่นเข้าทั้งบนทั้งล่างทีมงานมาเองคือบ่ตามเพิ่นเนี่ยเห็นแวบๆหลังสลากกินแบ่งออกไป มันแม่นบ่หรือจังใดนะคะก็คือ อ่าคลิปนี้พี่เจี๊ยบก็จะย้ำให้ว่าสำหรับต่องวดที่เพิ่นให้มานี่วันที่หนึ่งมิถุนายนที่สิถึงนี่เป็นฝันของเพิ่นนะคะเนาะแต่ว่า ชุดที่จะไปทำพิธีขอเนี่ยยังว่าได้ปล่อยออกมาว่านี่มีว่าได้ไปนั่งเด้อพี่น้องเด้อให้เข้าใจตามนั้นนะคะสำหรับอาจารย์เล็กแล้วก็โค้งสุดท้ายถ้ามีเหรียญนะคะโค้งสุดท้าย ถ้าทีมงานหาเหรียญได้ อาจารย์เล็กเพิ่นก็จะไปนั่งย้ำให้คือเก่านั่งขอ นะ สำหรับแนวทางที่ออกมานี่พี่น้องกลับไปพิจารณาเอาจะชอบไหมนะ เราบ่มักแต่มันก็เข้าอีหลีพี่น้องมันก็แตกอีหลีหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดก็เข้านะศูนย์เก้าเจ็ดก็ออกเก้าศูนย์ ศูนย์หกเจ็ดก็ออกหกศูนย์ ไปนั่งขออยู่พุ่มก็มีศูนย์เก้าศูนย์หก นะ แต่ว่า สำหรับแนวทางวันที่หนึ่งมิถุนายนนี่นะ อ่าน่าจะประมาณนะไทยมิเจี๊ยบ ก็น่าจะประมาณวันอังคารนะคะผู้ใดที่ติดตามอยู่ แต่ว่าต้องรออ่อนอีกหน้าช่องอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าวันอังคารทีมงานจะพร้อมว่าสำหรับ แนวทางของอาจารย์เล็กนี่ นะแต่ว่ามือขึ้นต่องวดเนาะหลัง สลากกินแบ่งเพิ่นหมุนออกไปนี่บนหกเก้าศูนย์ สองตัวล่างหกศูนย์นี่ ก็มีโอกาสได้พ้อกับอาจารย์เล็กพอดีเพิ่นโทรศัพท์หาแอดมินเจี๊ยบ ก็เลย ก็เลยมีบางช่วงบางตอนบางคลิปที่ถ่ายทำไปแล้วนะคะ เป็นเลขฝันเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ เอที่ว่า ขออภัยนะคะที่ว่าหกสองหนึ่งนะพี่น้อง ที่ปล่อยไปแล้วหกสองหนึ่งอันนี้เป็นเลขฝัน หกสองหนึ่งนี่เพิ่น เพิ่นตีน้ำเพิ่นพี่น้องนะ เพิ่นว่าเพิ่นอุ้มลูกลูกเนี่ยก็หมายถึงลูกปัจจุบันเพิ่นนี่แหละแต่ว่าสมัยที่เขายังเป็นน้อยๆอยู่เพิ่นว่าอุ้มลูกนะเพิ่นเลยแปลปริศนาในฝันเพิ่นนี่ออกมาเป็นหกสอง หกหนึ่ง สองหนึ่ง แต่เพิ่นบ่ได้ตัดออกมาแบบนี้หรอกเพิ่นให้คู่สามตัวออกมาไว้ ไว้เบื้องต้นก็คือหกสองหนึ่ง อ่าส่วนหกสองหกหนึ่งสองหนึ่งแอดมินเจี๊ยบตัดให้เพิ่น เป็นอ่าต่องวดที่หลายท่านหลายคนอาจจะเห็นแน่หรือบ่เห็นแน่ คลิปนี้แอดมินเจี๊ยบก็เลยถือโอกาสจะแจ้งข่าวนะสำหรับนั่งขอนี่ น่าจะเป็นวันอังคารนะรอติดตามได้แต่ว่าต้องรอออนหน้าช่องอีกครั้งหนึ่งนะต้องกดติดตาม กดถูกใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้บ่พลาด คลิปเด็ดๆแนวทางดังๆด่วนๆจากทางช่อง เดี๋ยวจะว่าบ่ทันเขาเนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางอาจารย์เล็กนี่ก็กำลังฮือฮาเห็นว่าแตกทั้งบนทั้งล่างอ่าผู้ใดที่รอติดตามอยู่ก็ ก็รอเบิ่งว่าวันอังคารนี่ จะมีพิธีขอโชคไหมนะคะ แต่สำหรับโค้งสุดท้ายนี่ก็ต้องมีเหรียญ ต้องมีเหรียญนะทีมงานก็กำลังหาอยู่พี่น้อง อ่ะสำหรับชุดต่องวดที่ว่าเพิ่นฝันนี่พี่น้องเพิ่นปล่อยออกมาแล้วอันนี้เป็นฝัน นะ เพิ่นให้มาแท้ๆนี่เป็นหกสองหนึ่ง ก็ตัดเอาอยู่ในนี่แหละผู้ใดมักมักชุดต่องวดฝันเพิ่นก็แม่นๆรอบที่ว่าเพิ่นฝัน หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดพี่น้องรอบนั้นเพิ่นก็ฝันแม่นอยู่หลายท่านหลายคนก็ตีถืออยู่สำหรับหนึ่งหก แปดหนึ่งหกหรือใดนี่แหละตีฝันออกมา หนึ่งหกแปด แต่ว่ารอบนี้เพิ่นตีน้ำเพิ่นเป็นหก อ่าเด็กน้อยสองคน เด็กน้อยก็เลยเป็นหนึ่งนะถ้าแอดมินเจี๊ยบจำไม่ผิด นะนี่แหละพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นว่าหกกับเจ็ดบอกมาหาเฮงเนอะน้ำเพิ่น
อืม น้ำเป็น น้ำหก
อืม นี่แหละพี่น้อง
งวดที่ผ่านมาเลขฝันก็ห้าศูนย์หกศูนย์
อืมห้าศูนย์หกศูนย์
อ่า กับคนฝันนะพี่น้อง
อันนี้ก็เลยนี่ก็เลยตามเพิ่นว่าเพิ่นฝันฝันก่อนสลากกินแบ่งมันจะหมุนเพิ่นก็เลยคิดว่ามันอาจจะเป็นแนวทางต่องวดเลยเอามาแบ่งปันให้ เอฟ ซี เฮา นะคะพิจารณาดู ใส่วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องเด้อนะอันนี้ก็เป็นเลขฝันของอาจารย์เล็กเพิ่น แอดมินเจี๊ยบก็เลยเอามาให้ เอฟ ซี เฮาเอาไปพิจารณาก่อน สำหรับ ทำพิธีขอนี่ จังคอยรอติดตามไปนำกันนะเดี๋ยวจะว่าบ่เห็นนี่ นะที่ปล่อยออกมาต่องวดนะคะของอาจารย์เล็ก เดี๋ยวมอมอมาจะว่าหายากพี่น้องหกสองหนึ่งแต่ว่าก็ตัดเอา นะให้ให้ไปพิจารณาเอาหกหกสอง หกหนึ่งสองหนึ่ง อ่า
เจ็ดหนึ่งด้วย
แต่ว่าแอดมินเจี๊ยบได้ยินว่าเพิ่นว่าอ่าน้ำเพิ่นเป็นหกกับเจ็ดเด้ ถ้าแอดมินเจี๊ยบจำบ่ผิดมื้อนั้นบ่ได้เขียนตอนกลางคืนนะพี่น้อง หนึ่งเจ็ดเหรอ
เออ
เพิ่มขึ้นมาคือ
เจ็ด
หนึ่งเจ็ดเนาะ
เจ็ดเจ็ดสองเพื่อนนั่นแหละ เจ็ดสองหนึ่งนะ
อ่าเจ็ดสองหนึ่ง
หกสองหนึ่งเจ็ดสองหนึ่ง
อืมมื้อนั้นแอดมินเจี๊ยบก็ได้ยินว่าเพิ่นว่าน้ำเพิ่นเป็นเจ็ดนี่แหละพี่น้อง อีกคู่หนึ่งคือเจ็ดสองหนึ่งแต่เพิ่นสิเพิ่นสิย้ำให้อยู่โค้งสุดท้ายที่ว่าเอาเหรียญมานี่พี่น้อง นี่นะ เพราะว่าเพิ่นว่าน้ำเพิ่นนี่อาจจะเป็นเจ็ด อาจจะเป็นหกก็ได้เป็นเจ็ดก็ได้แอดมินเจี๊ยบก็เลยจะเขียนเพิ่มในชุดนี้นะชุดชุดย้ำชุดแจ้งข่าวอาจารย์เล็กนี่แหละพี่น้อง นะคะ อ่ะ จังใดคอยรอเมืองว่าวันอังคารนี่อังคารที่จะถึงนี้นี่จะมีพิธีขอโชคไหมสำหรับอาจารย์เล็กใครที่รออยู่พิมพ์ คำว่ารอถาไปน้ำกันพี่น้องไม่แน่อาจจะมาชนกันก็ได้นะอาจจะมา ตรงกันแล้ว อันนี้คือตองวัดเด้อพี่น้องเด้อเป็นฝันแต่สำหรับเลขซื้อขอพุ่มนี่ รอติดตามไปน้ำกันนะคะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอให้ เอฟ ซี เฮามีโชคมีหมานผู้ใดที่ติดตามทีมงานอยู่ติดตามอาจารย์เล็กก็ขอให้เฮงขอให้ปังนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ